สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมาตามแนวทางปู่ 38 ให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ งวดที่แล้วปู่ให้ครับ นี่ครับ ให้ 19 ล่างครับ เลขออก 91 ครับ
นึกก็ โอ้ยเสียดายอย่างไร
ปูครับ ถือว่าปู
ยังหนึ่งก่อน
ฮะบอกกลับบ่ปู
บ่
เอ้า ปูเขาบอกกลับปู
เรียกว่ากับแต่หนึ่งเก่าเรียกบนไปซื้อ56 บาท
บนซื้อ
แม่น
56ล่างบอกกลับที่ปู เอาคือบอกกลับปู
โอ้ยกูมั่นใจให้
ปู นี่ครับ
เลขกัน บ่เพียงแค่ว่าเลขกัน เลขบน
ครับ
นี่เลขบนที่หก สองตัวมาตัวผู้กันไว้อยู่
ใส่ปูใส่
นี่ พี่แค่สองตัวมาตัว
สองตัวมาตัว
นี่สิ
อ๋อ
นี่สิ7 บาทนี่ ผู้ซื้อ56
งวด 56ออก46ที่ปู
โอ้ซื้อหก
ครับผม เอาปู ปูกลับปู19ปู
โอ้ยโอ้ยมันขึ้นบัตรเลย
18 19 28 29ปูไห่ครับผมเนาะ
นี่เจ็ดที่บัตรนะบน
นี่ครับ
นี่รับรอยมัน
ครับผมปู บน7ปูวาครับผมเนาะนี่ครับ มาตามปู่38นะครับผมเนาะวันนี้วันที่4ครับ มาตามปู่38ให้ FC ทางช่องครับ
ตัวนี้ผู้ก็ชื่ออันนี้แล้วก็ถึงมักหนึ่งเก่าหนึ่งเดียว ตัวนี้ก็ได้19
19สิปู
อันนี้
19
นี่เด็พี่จะพี่มา
เลขออก 91
พี่ตลอด
พวกคือพวกกลับปู
โอ้ย จังเลยเนาะ
เสียดายครับผมเนาะ
นี่เด็
เสียดายมากเลยล่างมีแค่4คู่เองครับผมเนาะ นี่ครับ ปูว่าบอกกลับครับผมเนาะซื้อแค่19ครับไม่กลับ91นะครับ วันนี้วันที่4แล้วครับผมเนาะมาตามแนวทางครับผม
มาเก่าอีกเลย
ในกระปู
มาเก่าอีกลัง
เก่าที่ปู
มาเก่าอีกหลังมาเก่า
ครับ แล้วปู สูตรเก่าตัวไหนปูสูตรเก่ามั้ยเนี่ย สูตรเก่าไหม ที่ว่า1กับ2มาใส่8กับเก่าไหมปู
เด่นเป็น
ใส่ปู อ๋อ
มาเก่าอีกเหมือนชนเก่า
มันมาปู ล่างมา9จะปู
มาเก่า
มา9 ปูว่ะ
นี่แล้วก็ปลูกบ้านมาหนึ่งว่าปลูกที่ออกใช้จริง
ครับ
19
19
เดี๋ยวเก่าดิ
19ครับผมเนาะปูว่าครับผม
นี่ตัวนี้ก็เก้าบันมาชนเก้าเลย นี่ก็เก้าเลยนี่เดี๋ยวเก้ากับหนึ่งเลย
ส้นเก่าดิปู ครับผม
นี่สูตรนี้ก็ได้เก้ากับหนึ่งผู้ก็มักเก้าหนึ่งเก้าเนาะ19
19ดิปู
ตัวนี้ก็กัน19ตัวนี้ก็มาหนึ่งเนาะนี่หนึ่งเก้า
ครับ
ส่วนเก้าอยู่เรื่อยนี่เก้าเก้าเก้า
วันนี้เก่าที่ปูลัง
แม่นน่ะเก้ามาเก้า
ครับ มาตามแนวทางให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ เสียดายครับผมเนาะ ปูบกกลับครับนี่ครับให้มา18 19 28 29ครับ นี่ปูสูตรเก้าได้ไหมปูไหมเห็นไหม1กับ2มาใส่8กับ9มาปู ปูกำลังหาครับผมเนาะแป๊บนึงนะครับ
ถือว่า บ่ยังเสียหลาย
เห็นไหมปูหลายแห้งเตี่ย
ตัวนี้บ่ถือนี่แล้วนี่
เลยปู
บ่หันได้56
56
56
ออก46ติปู
อันนี้เด็ก46
ครับ
รับร้อยอันนี้เดี๋ยวรับร้อยปูก็มีว่า2กับ4
แม่นครับผมปูหลักร้อย2 กับ 4 ครับงวดนี้หลักร้อย
5 กับ 7 5 กับ 7ถ้าผิดเสียเรื่อง
5 กับ7ติปู ครับ
5กับ7
5กับ7ปูวาครับผมเนาะหลักร้อยนะครับ งวดที่แล้ว2กับ
7
4ปูเลือก4นะครับผมเนาะ <laughs> นี่เด้อปูให้ผมเนาะเลือก4เนาะครับเนาะปูเลือก2ครับผมนี่ครับ 4
นี่เด้อเนี่ย5กับ7แล้วบัดนี้
ครับผม
5กับ7
หลักร้อย5กับ7ติปู
เนี่ยนะ5กับ7
แล้วปู ตัวเลขปูบนกันเนี่ยปู
5 7 8
แล้วปู
5 7 8
บนไหม
นั่นเดี๋ยว5 7 8นะ
578ติปู
นั่น5 7 8
578
โอ้ถือดีเลยสามตัว
ครับผม
มาสามตัวทุกงวดบางหัน มันบ่มีสองเนี่ยว่าปูบ่จับสองตัว
ครับ
นี่เด้อปูก็จับออกตัวนี้ นี่เด้อปูจับ4
ครับ
4 5 6ว่าเลขสเตทว่า
<laughs>
4 5 6มันบ่มีสองนะว่าจะ โอ้ปูเสียดายแฮง
ครับผม
4 5 6
ครับ
7ปูว่า5
5ที่ปู
5 7 8เลย
578ที่ปู
นี่5 7 8
บน578ที่ปู
5 7 8 5 7 8 578มัน
ครับ
ตัวนี้มันมาเนื้อตัวหัวกง ผิดมันงอมากเลยมันหัน
ครับผมปู
นี่มันผิดว่าหันบ่มีจักตัวมันงอมากเลย46ด้วยตัวนี้
อ๋อ
นี่46ไหม
46ที่ปู
นี่ มันเมียงมันมาเลยเนี่ยมานั่นกันอ่อนหลอดเด่น
ครับ
สูตรมันผิดบางหันเนี่ยปูว่า ได้เฮ็ดไปคือมันก็ได้มันหันว่า4ได้4กับ6มันออก46ซะ
ครับ
นี่มันมาออกก็2เห็นบ่มันบ่มีตัว <laughs> กูเฮ็ดไปขึ้น
<laughs> ครับ
โอ้ผิดเลยเด้อบัดนี้ว่าซั่นไม่จักตัวเลย
ครับผม
นี่เด้นี่3กับ5 3กับ5มันก็ออก52เนี่ย3กับ5ออก52นี่ก็3กับ9
ครับ
มันก็ออก09มันก็มีแนวละตัวอยู่สองตัวมันบ่มีจักตัวไปมึงหมดบ่ <laughs> มาเฮ็ดไปอีกบัดยังบ่ได้ซื้อ6ยังว่าบ่ซื้อตัว
ครับผมปู เอางวดนี้ครับเนาะมาตามแนวทางปูให้ FC ทางช่องครับเพราะว่ามี FC ทางช่องขอมาครับผมเนาะ วันนี้มาตามแนวทางปู่38นะครับ ตัวเลขปูบนปูบนกับล่าง
บนมันก็
ปู่38
578 578
ปู่38ครับ
578
บนครับ578ติปู
แม่น3ตัว
578นะครับ
78
นี่ครับ บน578แล้วปู บนวิ่งยังปูเนี่ยวิ่งยัง เด่นยังครับผม
โอ้ปูเอาเจ็ดนี่แล้วเนาะ
เด่น7ติปู
เจ็ดเด่นเจ็ดเลย
เด่นที่7 นะครับ
เจ็ดเลย
นี่ครับ เด่นที่7นะครับ แล้วปู ล่างปูเนี่ยปู
ล่างอยู่
ครับ ล่างครับ
ล่างเอาเก่าคือเก่าแล้วเก่า
ล่าง9ติปู ล่าง9นะครับ นี่ครับ ล่าง9บน7นะครับ ใส่ปูจับคู่ให้บัดเนี่ย แล้วปู
95ลูกล่าง95
ฮะ
95
95
แม่น
ครับ95ติปู 95 95บน578ล่าง95นี่ครับผมเนาะ วัดปู่ตอนนี้กำลังก่อสร้างครับผมตอนนี้ครับ นี่ครับ วัดปู่นะครับผมเนาะกำลัง ก่อสร้างหอระฆังนะครับปู่38นะครับ จะปูจะคู่ปูนี่ให้จะคู่บนกับล่าง
เอาเท่านี้เท่ากัน
ฮะ
เอาเท่านั้นแหละเท่ากัน
เท่านี้บ่
นี่เท่านี้บ่ต้องอะไร
อ๋อ ปูว่าเอาแค่นี้พ่อครับผมเนาะ พ่อหรือเปล่าปู
เอาเท่านี้เท่ากัน
อ๋อครับผมเนาะ วันที่ 16/7/68 ครับผม แล้วปูทามเนี่ยครับผมปู เลขวิ่งนี่ปูตรงนี้ตัวปูวิ่งวิ่งแม่นแม่นงวดนี่ตัวไหน
นั่นแม่น
ครับผม
ตัวปู
ฮะ
เอาเจ็ดนี่แหละ
เจ็ดติปูมักเจ็ดติปูงวดนี่อ๋อครับผมเนาะ นี่ครับ มาแคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะปูว่า เอาไปบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาตามโค้งสุดท้ายให้ FC ทางช่องอีกเทื่อนึงครับผมเนาะ
3กับ7นี่บน
อันนี้ปู บน 3กับ 7
มาตัวนึงบ่พี่จะเสียหรอกนี่สองตัวมาตัว
ครับผมปู
เอาเจ็ดปูเจ็ดนี่บ้งไว้เลย
ครับผม
ห้าก้อนปูกับหกนี่บ้งไว้
ครับผมปู
เห็นบ่เนี่ย
ครับ
ปูบ้งไว้หกบน
ครับผม
บันเจ็ดอันนี้
7ติปู
นี่ นี่เด้อ สองตัวมาตัวบ่พี่จะเสีย
ครับผมปู
บ่มีวันนี้บ่ถือตัวเฮ็ดอยู่ดอกนี่เห็นบ่
ครับ
ตลอดเด่นนี่
2ตัวมาตัว
นั่นเดียวเห็นบ่ นี่เด้อ
ครับผมปู
1กับ 5ออก6 5เห็นบ่
เอาแคปหน้าจอครับผมเนาะบนครับเด่นที่7ครับ578เม็ดเดียวครับล่างเด่นที่9ครับ
ไปเดียวใส่ก็ใส่ได้เลย
95ตัวเดียวเน้นๆนะครับ
3กับ 7นี่สองตัวมาตัว
เอา
3กับ7
งวดนี้ปูวา2ตัวบนตัวบนนะครับ 3กับ 7นะครับ
นี่ บ่ผิดจะเสียเด่นเบิ่งเอาเลย
ครับผมปู
3กับ7บ้าง6กับ0
ครับผม
ปูเอาเจ็ดแล้วปูมามัก3
ครับผมปูเอาโอเคครับผมเนาะ ครับผม แคปหน้าจอครับคลิปนี้กับประมาณนี้ครับผมเนาะคลิปหน้าเจอกันไหมครับคลิปนี้สวัสดีครับ